ขออนุญาตประกาศสำหรับตำแหน่งเทพีหนูน้อยนพมาศถ้าหากว่าต่อจากนี้ดิฉันประกาศรายชื่อใครนั่นหมายถึงว่าน้องจะได้รับรางวัลเทพีหนูน้อยนพมาศแห่งค่ำคืนนี้นะคะและอีกท่านหนึ่งก็จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ รางวัลเทพีหนูน้อยนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสี่ ค่ะ หญิงฟ้าประธานผลอาหารนะคะ เจ็ดปี สิบเอ็ด เดือนจากโรงเรียนวัดสุทธาวาสนะคะคุณภัทรพรผลอาหารเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะและ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะได้แก่น้องหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะคะเด็กหญิงธีรดาผู้มณีน้องโปรดเกล้านะคะซึ่งมาจากโรงเรียนจิตรดาค่ะ สำหรับรางวัลเทพีหนูน้อยนพมาศของเรานะคะในค่ำคืนนี้จะได้รับเงินสดมูลค่า สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะคะ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะก็จะได้รับเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะท่านคณะกรรมการนะคะขอเชิญขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับน้องๆนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้นะคะเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับท่านคณะกรรมการและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะที่อยู่ร่วมเป็นสักขีพยานนะคะเรียนเชิญนะคะท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ คุณสุภัตราเมืองสนนะคะท่านรองประธานสภานะคะซึ่งในวันนี้ท่านให้เกียรติเป็นคณะกรรมการด้วยท่านดรปัทมาผ่องสิรินะคะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนนทบุรีคุณอัมพรวารินนะคะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษและดรออนประวีสุตตภาหะนะคะซึ่งท่านเป็นครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนสตรีนนทบุรีนะคะ นอกจากนั้นยังเรียนเชิญหัวหน้าส่วนการงานนะคะผู้บริหารของทางเทศบาลนครนนทบุรีขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับน้องๆด้วยนะคะ ค่ะซึ่งสำหรับการประกวดของเราในวันนี้นะคะการประกวดหนูน้อยนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะก็ได้ สิ้นสุดลงแล้วนะคะในขณะนี้บนเวทีนะคะก็เป็นการถ่ายภาพร่วมกันระหว่างน้องที่ได้รางวัลเทพีนะคะสำหรับคืนนี้แล้วก็ขวัญใจหนูน้อยนพมาศรวมถึงทุกๆรางวัลเลยที่ได้รับนะคะในวันนี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านคณะกรรมการท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีนะคะทางคณะผู้บริหารของทางเทศบาลนครนนทบุรีนะคะผู้ปกครองทุกๆท่านคณะครูอาจารย์ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของชุดการแสดงนะคะพนักงานเทศบาลนครนนทบุรีทุกๆท่านที่มีส่วนช่วยในการจัดงานในครั้งนี้และที่สำคัญขอบคุณเจ้าหน้าที่จากสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
ก็สำหรับการประกวดในวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็จะสำเร็จแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับถ้าขาดการ ขาดการริเริ่มโครงการนะครับจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านสมนึกธนเดชากุลนะครับ ที่ริเริ่มโครงการดีๆแบบนี้นะครับและอีกหลายๆโครงการนะครับที่กำลังจะมีต่อๆไปนะครับตามที่ได้ประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับ
ค่ะและที่สำคัญในวันนี้ขอบคุณฟ้าฝนนะคะที่เป็นใจเป็นอย่างมากที่ทำให้การประกวดของเรานั้นไม่มีอะไรติดขัดเลยนะคะและสำหรับโครงการดีๆนะคะอย่างนี้ก็หวังว่าทางเทศบาลนครนนทบุรีจะได้นำมาสู่สายตาของพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรีต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่อยู่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆบนเวทีและในวันนี้ดิฉันนพศรตรีรักพิจารณ์
และกับผมรวิทย์ รามฉัตร
ค่ะเราทั้งสองคนก็ต้องอำลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้านะคะและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสวัสดีค่ะ